ตรงนี้นะคะเป็นร้านกาแฟนะคะอยู่บ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ชื่อร้านภูนั่งยองคาเฟ่ ภูนั่งยองนี่เป็นชื่อของภูเขาแล้วก็เป็นชื่อบ้าน เป็น ร้านนี้นะคะตั้งอยู่เป็นเส้นทางลัดของถนนสุขุมวิทที่จะไปบ้านฉาง ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่ ติดถนนนะคะ บรรยากาศ เยี่ยมเลยค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าร้านนะคะตรงข้ามกับภูนั่งยองจะเป็นบ้านไร่อัยรารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวคาเฟ่กัน ตรงนี้เป็นตัวคาเฟ่นะคะ ช่วงนี้นะคะด้านในเขาไม่ให้เข้านะคะด้านในร้านที่เป็นโซนที่เป็นห้องแอร์ มาถึงก็สั่ง เมนูที่นี่นะคะดูเมนูที่นี่แล้วก็สั่งตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้เลย เมนูอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีพิซซ่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นนมชมพูภูเขาไฟนะคะราคา85 บาท รสชาติใช้ได้ค่ะ ได้เครื่องดื่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินชม ตรงจุดนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นโซนด้านหน้าของร้านนะคะที่อยู่ติดถนนนะคะอยู่ติดกับลานจอดรถ ที่นั่งค่อนข้างเยอะค่ะ นี่นะคะนี่ที่นั่ง ตรงนี้วิวดีนะคะ ถ่ายรูปสวยนะคะตรงนี้ ที่นี่นะคะเขามีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็มีแคมปิ้งนะคะมีโซนที่เป็นปาร์ตี้แคมปิ้งด้วย นี่นะคะ มีโต๊ะ ให้บริการ แล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะจะเป็นจุดที่เขาให้กางเต็นท์ตรงข้ามนะคะที่เป็นบ้านไร่อัยราก็มีจุดกางเต็นท์นะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ก็ถือว่ากว้างนะคะตรงลึกลงไปจะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นด้านบนในโซนคาเฟ่ เดินขึ้นไปชมวิว ร้านนี้เปิดถึง 1 ทุ่มนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ มานั่งจิบกาแฟมองวิวเขาเพลินๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านบน โอเคนะคะ ใครที่ชื่นชอบร้านกาแฟบรรยากาศวิวเขานะคะ บ้านฉางระยองนะคะ ชื่อร้านภูนั่งยองคาเฟ่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ